จังหวัดพัทลุง ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุง เทศบาลตำบลท่าแค จัดกิจกรรมสืบสานศิลป์ถิ่นโนรา ณ วัดท่าแค ตำบลท่าแค อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคม 2565 โดยวันที่ 3 พฤษภาคม 2565 ได้มีการจัดแถลงข่าวกิจกรรมสืบสานศิลป์ถิ่นโนรา พิธีกรรมโนราโรงครูท่าแค ตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุง ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ วัดท่าแค ตำบลท่าแค อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง โดยมีนายวินสิทธิเชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธีแถลงข่าว
นอกจากเป็นการแสดงแล้วในเรื่องของวัฒนธรรมโนรากับพัทลุงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจิตวิญญาณ เพราะโนราไม่ได้หมายถึงการแสดงให้ทุกคนได้เห็นท่าร่ายรำหรือได้รับฟังในส่วนของบทขัดบทกลอนเท่านั้น แต่โนราผูกโยงกับวิถีชีวิตของวงรอบของชาวพี่น้องจังหวัดพัทลุง
พิธีเปิดกิจกรรมสืบสานศิลป์ถิ่นโนรา พิธีกรรมโนราโรงครูท่าแค ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2565 ซึ่งนางสิริพรทองทวี วัฒนธรรมจังหวัดพัทลุง เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีนายวินสิทธิเชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี
ที่เปิดกิจกรรมสืบสานศิลป์ถิ่นโนราของจังหวัดพัทลุงภายใต้กิจกรรมโนราโรงครูวัดท่าแค ณ บัดนี้ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
กิจกรรมสืบสานศิลป์ถิ่นโนรา จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมเผยแพร่กิจกรรมประเพณีวัฒนธรรม มาต่อยอดเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของชุมชน และให้ผู้ประกอบการและเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โนราโรงครู เป็นพิธีอัญเชิญครูหรือบรรพบุรุษโนรามายังโรงพิธี เพื่อรับการเซ่นสังเวยทำพิธีไหว้ครู อันเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อครูโนราและบรรพบุรุษ เมื่อเชื้อเชิญวิญญาณครูมาเข้าทรงหรือลงมายังโรงพิธี จึงเรียกพิธีนี้ว่าโนราลงครู หรือโนราโรงครู นอกจากนี้โนราโรงครูยังจัดขึ้นเพื่อทำพิธีครอบเซิดหรือผูกผ้าใหญ่แก่โนรารุ่นใหม่รวมถึงการทำพิธีแก้บนหรือแก้เหมยสำหรับคนทั่วไปที่ได้บนบานศาลกล่าวไว้กับครูโนราและทำพิธีอื่นๆเช่นการเหยียบเสนตัดจุกสะเดาะเคราะห์เป็นต้น พิธีที่สำคัญสำหรับงานโนราโรงครูท่าแค คือพิธีกรรมแห่ผ้าผูกต้นโพโดยมีประชาชนร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่นด้วยเชื่อว่าอัฐิของขุนศรีศรัทธาได้ฝังอยู่ใต้ต้นโพแห่งนี้ ตลอดระยะเวลาการจัดงานจะมีพิธีกรรมและความสนุกแตกต่างกันไป แต่ไฮไลท์ของงานจะอยู่ที่วันสุดท้าย เพราะจะมีพิธีรำคล้องหงส์และการรำแทงเข้ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้อย่างงดงาม นับได้ว่างานโนราโรงครูท่าแค เป็นงานแสดงที่มีความโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดพัทลุง โดยความเชื่อที่ว่าเป็นแหล่งกำเนิดของโนราพ่อขุนศรีศรัทธา และยังเป็นที่พำนักของครูหมอโนรา หรือตายายโนรา จึงเป็นแหล่งรวมตัวของโนราที่มีความเชี่ยวชาญ จากแต่ละสายมาทำการแสดงร่วมพิธีกรรม แสดงให้เห็นว่าวิถีของชาวใต้ในวันนี้ยังคงผูกพันกับวิถีแห่งโนราอย่างแนบแน่น และยังดำรงคงอยู่คู่กับลูกหลานไปอีกนานเท่านาน